กล้องคืออยากมัววะ เออ อยากใครเนี่ย คือว่าเป็นน้ำกลางคืนบ่วะ สบายดี FC มาทุกคนทุกคนนะจ้า มาคุยกันจ้าพี่น้อง สบายดี FC ทั้งหนึ่งท่านเลยจ้า ทักทายสบายดีคุยกันรอบดึกจ้าพี่น้อง สบายดี FC ทั้งสองท่านเด้อสบายดี ไข่มุก
สบายดีป้าลุง
สบายดี FC ทั้งแปดท่านเด้อที่เข้ามารับชม ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้าที่ลงคลิปช้าเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้กับฝนตกเด้อจ้ะพี่น้องแกเลยเห็นแบบว่าบ่าวแพนเพิ่นถ่ายไปแล้วเนาะ แบบเฮาก็บ่อยากถ่ายซ้ำกันเนาะ ในไฮ่นา แล้วก็เลยแบบบ่ถ่าย บ่ให้บ่าวแพนเพิ่นถ่ายเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาว่าสิมาเฮ็ดกับข้าวกับหยังอยู่เฮือนค่ะ บ่ได้เฮ็ดเพราะหยัง น้องนุ่งกะเด็กๆ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดเมนูง่ายๆกินนะพี่น้อง จักสิถ่ายหยังให้เบิ่ง ทอดไข่ มื้อเช้าก็ต้มหมี่พี่น้อง
ไปกินต้นหมี่
สบายดี FC ทั้ง 13 ท่านเด้อ สบายดี
สาม
สบายดี ไข่มุกก็สบายดี
คลิปแล้ว
ลง
ลง ลง ปูเป้มากินอากาศ
ปูเป้นอนหลับอยู่พี่น้อง หลับข้างนอก
ฉันก็มากินอากาศเห็นมาเป็นนอน
ทาโลชั่นก่อนนอนพี่น้อง
เราไปถ่ายยังไม่
สิเบิดเลยดอกพี่น้อง ทาโลชั่นก่อนนอน
ขาวใสหอมบะเจ้าแม่
ผิวนุ่ม
ผิวนุ่มเด้งดึงเด้งดึง
สบายดีจ้า สบายดี ได้ยินอยู่บ่จ้าพี่น้อง
เนี่ยเขาเช็ดเวรสีขาว
ดำนาก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ตัวอยู่นา ยังเหลืออยู่แต่ตัวอยู่ที่บ้านของสาวนุกยังบ่ทันได้ดำเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าพักผ่อนก่อนจักมื้อเพิ่นว่าจั่งสิโลกาดำนาเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่ นอนคนเดียว นอนคนเดียว
มันคือนอนคนเดียว
แม่เฒ่าเราอันนั้นเราขึ้นไปนอนเฮือน
บ้านในลุงตูนนี่ นานา สวัสดีจ้า สองสาวจ้า สวัสดี สบายดี
สวัส
สองสาวกับน้องไข่มุกเด้อจ้ะพี่น้อง กับลูกสาวสองคน กับน้องไข่มุก มุก มุก เบิ่งผมนะ
เต้านมปูเป้ได้สัตว์สีชมพู
อยู่ไสแม่ก็บ่มี
เป้ฮู้ได้สัตว์ ปูเป้ฮู้สัตว์ในเต้านม
เสียง ทักทายสบายดี FC ทุกท่านเด้อจ้า แต่ว่าข้างนอกเพิ่นกะคือข้างนอกคนเล่นเกมก็มี คนเบิ่งละครก็มีนะพี่น้อง ก็เลยแบบเข้ามาไลฟ์สดอยู่ในห้อง
นี่คือสัตว์ที่ปูเป้ฮู้ นก ปูเป้เว้า นก เต่า เต่า หมี หมี ช้าง ช้าง งูอันนี้นำ
สิงโต
สิงโต ยีราฟ บ่ฮู้แต่อันนี้
ยีราฟ ทักทายสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหมดสุขคน ไข่มุกเด้ สิอยู่นำแม่บ่ หรือสิเมือนำแม่เฒ่า
เมือหาน้องเพิ่นแล้ว น้องแบงค์เหรอ
กับน้องปูเป้เด้ซั่น
น้องปูเป้ก็ยังสิมาหาน้องก็อยู่ น้องปูเป้ก็อยู่ อยู่นี่ เอาไปพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเราอันนั้น พ่อเฒ่าเราบอก เราบอกก็
ก็เกิดตุ่มมาแขนข่อย ลงดำนามานี่ บอกมาเดียวนะ
ถ้ามันเคยขี้ดื้อและตี แล้วตัวน้องแบงค์ ถ้ามันเคยขี้ดื้อและตีว่ะ และถ้าแบงค์ได้ยินแล้วเราว่า ป้าตีคนบ่ว่ะ อื้อว่ะ ป้าตก แล้วก็แล่นเลย ถ้าแบงค์
ตุ่มเกิดตุ่มมาหน้าแข้ง สบายดีจ้า ทักทายสบายดี ฝนตกอยู่บ่น้อพี่น้อง ทางฝั่งไทย
ค่ะ
ทางลาวก็ตกเป็นบางจุดเด้อจ้ะพี่น้อง เมื่อคืนเด้อ โอ้ ฝนตกหนักเลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าแฮง พาไข่มุกเข้ามาไลฟ์สดในห้องนอน คันมีเสียงน้องก็ขอโทษขออภัยนำ FC หลายๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ประกาศอยู่นี่พี่น้องว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาเนาะ ห้ามให้ออกไปเล่นกลางค่ำกลางคืน แบบมีอยากจำเป็นใดๆ ก็ตามเนาะพี่น้อง แบบบ่ให้มีซุมแซว บ่ให้มีการดื่มอิหยังนี่แหละ เพิ่นประกาศอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย อุกใจ กำลังว่า โอ้ย สว่าง อุกใจขึ้นมาตื่มพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็บ่ได้ละบาดนี้ เพิ่นประกาศ ร้านกินดื่มก็บ่มี เพิ่นสั่งให้ปิดแล้วพี่น้อง ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນເດີຈ້າ. ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ກິນເຂົ້າແລງກັນແລ້ວບໍ່ຈ້າພີ່ນ້ອງ? ຫາກະ 2 ທຸ່ມ.
ເອີຍ.
ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຢາກນອນນຳ.
ຢາກກະນອນເນາະ.
ນອນນະປຸກເພິ່ນ ເພິ່ນກະໄດ້ນອນ ບໍ່ຢາກນອນ ຈາດ ນອນພໍດີລະ ກິນຕົກນີ້ແຮງມັກກິນທັນ ມັກກິນໝາກຂວ້າງ.
สวัสดีค่ะ สาวนุ๊ก น้องไข่มุกจ้า สวัสดีจ้า พี่หน่อย
ແມ່ ຂອງປອມບໍ່ນີ້ ໃສ່
ແລ້ວຂ້ອຍເກັບໄດ້.
ເກັບໄດ້ໃສ?
ເກັບໄດ້ຫົນທາງ. ทางไทยก็ระบาดหนักคือกันจ้า จ้า ເຂົາປະກາດແລ້ວພີ່ໜ້ອຍ ປະກາດບໍ່ໃຫ້ໄປທາງໃດລະ ຮ້ານຄ້າທຸກໆບ່ອນ ຫຼືວ່າຫ້າມກິນດື່ມ ເພິ່ນປິດແລ້ວເດີຈ້າ. มาแล้วจ้า สบายดี กาวินอินเตอร์ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เราต้องป้องกันตัวเอง ต้องเซฟตัวเองให้ดีที่สุดจ้า ขอบพระคุณจ้าพี่หน่อย ໄປທາງໃດກໍຕ້ອງແບບມີໜ້າກາກອະນາໄມ ມີໜ້າກາກອະນາໄມ ແລ້ວກໍມີເຈວລ້າງມື. ໄຂ່ມຸກກໍບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ไม่หลับไม่นอนเลย ຢ້ານແມ່ເຖົ້າໄປປະ.
ໂອ້ຍ ລາວຊິໄປໃສແມ່ເຖົ້າ ລາວກໍນອນຢູ່ເຮືອນ. ສະບາຍດີຈ້າ FC ທຸກທ່ານເດີ. ເປັນຈັ່ງໃດນໍ ສະບາຍດີບໍ່ ທາງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ທາງຕ່າງປະເທດ? ທາງຝັ່ງໄທກໍດຳນາຢູ່ບໍ່ຈ້າພີ່ນ້ອງ? ສາວນຸກກໍດຳລ່າຊ້າໝູ່ ເພາະວ່າບໍ່ຄ່ອຍມີນ້ຳ ຝົນກໍບໍ່ຄ່ອຍຕົກທາງເຮົາ ສ່ວນຫຼາຍຕົກແຕ່ທາງໜອງບົກທາງອື່ນ. เป็นกำลังใจให้น้องๆ และ FC ทุกท่านค่ะ จ้า ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າພີ່ໜ້ອຍ ທີ່ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະຕະຫຼອດ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ.
ขอให้ FC ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะจ้า ขอให้สวยหล่อกันทุกคน ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชม ที่คอยให้กำลังใจในช่องบ่าวแพนสาวนุ๊ก บ่าวแพนคนขยัน ดำนาเสร็จหรือยังสาวนุ๊ก ยังจ้า ยังอยู่เทิงท่า ทางข้างเฮือนสาวนุ๊กยังบ่ทันได้ดำเลยจ้า ทางนาน่ะเสร็จวันนี้แหละ <laughs> พี่หน่อย เสร็จตอน ไข่มุกพี่น้อง ยังอยู่ริมโขงยังบ่ได้ดำ ยังกล้าอยู่ข้างๆ ยังบ่ได้ดำ สบายดีน้องนุ๊ก ฝั่งไทยดำนาหนีโควิดจ้า ติดเยอะมากๆ เลิฟเลิฟ ส่งกำลังใจจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เลยจ้า
ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า งามแม่น่ะเขียวเอ้ย ค่อยไปลกกาแห้งแดงเลยแม่ แดง
ดำ ลกกาตากแดด ดำปื้อๆ เลยค่ะ
อันนั้นเขาลกกา
ได้ย้อนอยู่ได้พี่น้อง ไข่มุกเพิ่นก็หาบก้าลงไปให้ หาบก้า ขนก้า เพิ่นหากบ่ได้ดำนา
จำ ลกกาได้ค่อยลกเจ้าเอาปูเป้
ลกเป็นบ่ลูก
ลกค่ะแล้วลกกวาดกวาดกวาดแบบ
บ่ได้โพดติ
แล้วก็ตีให้แบบนี้เลยจ้ะ เปี้ยเปี้ยเลยจ้ะ แล้วค่อยเอานี้นั่นไปให้สาวกุ้งมัด แล้วค่อยก็ไปขนกาต่อ
เงียบแท้น้อพี่น้อง ดีแล้วจ้า อยู่นาอยู่สวน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่จะได้ปลอดภัยจากโควิดจ้า จ้า ขอบพระคุณหลายๆ เลยจ้า บ่ค่อยไปทางใดดอกจ้ะ ส่วนหลายก็อยู่แต่ในบ้าน นอกนั้นก็ไปทำนาแล้วก็อยู่แต่ในบ้าน ส่วนหลายก็สิเห็นคลิปอยู่ในบ้านนี่แหละ บ่ได้ค่อยไปทางอื่น ขนาดวันเกิดอ้นน้อยยังบ่ได้ไปเลย Happy birthday เด้อสาวอ้นน้อยเด้อ ขอให้เฮงๆ รวยๆ สวยๆ อายุมั่นขวัญยืน ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ เอื้อยคนสวยสาวอ้นน้อย Happy birthday ทางไลฟ์สดเลยเด้อจ้า บ่ได้ไปก็มีแต่คำอวยพร
ถ้าค่อยง่ายเสือ ค่อยซื้อแต่แขนซื้อเล็บคอ
แต่คำอวยพรให้เด้อจ้า
ตั้งหูให้เจ้าก็แห้งว่าซั่น งานวันเกิดเจ้าตอนขึ้นมา เพิ่นยังบ่ได้มีเงินจ้างมา
เห็นเพิ่นจัดงานวันเกิดก็บ่ได้ลงไป คาดำนาทางพี้พี่น้อง คันสิถิ่มทางพี้ไปพุ้นผัดนาก็สิบ่แล้ว ກໍເລີຍແບບອັນດຳນາ ກໍມີແຕ່ຊິແຮັບປີເບີດເດຍ້ອນຫຼັງໃຫ້ເພິ່ນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ໄຂ່ມຸກ.
ແມ່ກໍຕີຂາຄືໄປຈັບບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍເຫັນແຕ່ໃນໂທລະສັບເຮັດແບບນີ້ນະ ຈາດແບບດຽວເລີຍ ໃຜເຮັດຄືຈັບບໍ່ໄດ້.
ເຮັດບໍ່ໄດ້ລະ ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍ.
ແມ່ເຈົ້າເຮັດໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້. ຄຸຍກັນນະຈ້າ. ເປັນຄົນມັກອ່ານເມັ້ນ ແຕ່ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຄອມເມັ້ນ <laughs> ກໍເລີຍແບບເສີຍໆ.
ຊິວໆ ຄືໄດ້ລະແມ່ ເຮັດໄດ້ລະ ເຮັດໄດ້.
ຮູ້ສຶກຄືຊິໜາວໆບໍ່ ໄຂ່ມຸກ ໜາວຢູ່ບໍ່ລູກ? ແຕ່ລະມື້ກໍຢູ່ແຕ່ໄຮ່ແຕ່ນາພີ່ນ້ອງ.
ນົກ ນົກເຕົ້າ ໝີຊ້າງ ໂຕ ໂອ້ຍ
ເປນ້ອຍກໍຫຼັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຫຼັບຢູ່ຂ້າງນອກ. ຢີລາບ ຢີລາບ
ຢີລາບ
ຢີລາບ.
ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ພາສາອັງກິດສ່ຳໃດ ອັນນັ້ນຄືຂ້ອຍເບິ່ງນຳພີ່ຫວາຫວານະ ຂ້ອຍມັກເບິ່ງຂະໜາດເລີຍ ລາວສອນພາສາອັງກິດ ຄັກຂະໜາດເລີຍໃດ໋. ຖ້ວຍຕົວເອງກໍມີອີກຫຼາຍ. ຂ້ອຍມັກເບິ່ງຖ້ວຍສຽງສັດ ຖ້ວຍສຽງນ້ຳ ສຽງໝີ ຖ້ວຍພາສາອັງກິດ ໃຫ້ອ່ານ ອ່ານໃຫ້ໄດ້ ແລະໃຫ້ຕອບເອົາ. ອ່ານພາສາອັງກິດໃຫ້ໄດ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ຕອບສັດທີ່ອ່ານແລ້ວຫັ້ນ. ຂ້ອຍຮູ້ ຂ້ອຍອ່ານເບິ່ງ ແລ້ວກໍຂ້ອຍກໍຮູ້ໂຕຊ້າງ ແລ້ວຂ້ອຍກໍວ່າໂຕຊ້າງ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຖືກ. ແມ່ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ກະປຸກໜຶ່ງສະແກນນິ້ວມືຄ່ະ. ຖ້າຢາກໄດ້ເງິນ ອັນນັ້ນ ຖ້າຢາກໄດ້ເງິນກໍສະແກນນິ້ວມືຕົວເອງ ແລ້ວກໍເງິນອອກມາ.
ໂອ້ ໄປໝົດແລ້ວ FC ທຸກຄົນ.
ໂອ້ ແປດຄົນແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ໄປເບິດແລ້ວ ບໍ່ມີຄົນລົມນຳແລ້ວ.
ມີຄົນຄຸຍນຳແລ້ວ ໄຂ່ມຸກວ່າ ມີຄົນຄຸຍນຳແລ້ວ ມີຄົນລົມນຳແລ້ວ. ຟັງໄຂ່ມຸກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຟັງເພິ່ນເວົ້າ ແຕ່ເພິ່ນເວົ້າອີສັງ ນ້ອງແນງ ນ້ອງແນງຂ້າງຫຼັງແມ່. ແມ່ສາວນ້ອຍ ສາວໄຂ່ມຸກ.
เพิ่นเกิดช่วงนั้นละครอันอีหยังลิ้นวะ อันนั้นหนังไข่มุกนะพี่น้อง ที่ว่าแม่ละชื่อปักจินจู ลูกก็ชื่อลียองแอ ช่วงนะพี่น้องเพิ่นเกิด มักเบิ่งนะพี่น้อง แม่อยู่เกาหลี พาลูกไปเที่ยวเกาหลี มา 7 8 ปี 9 ปีแล้ว จำบ่ได้พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นเกิด
FC เบิ่งเด้ ตอนเพิ่น ตอนข้อยยังน้อยค่ะ ตุ้ยฟูปูเปเลย
นี่สิบ่ฮู้จักยังน้อย
มี
อยู่ไส
อยู่ในเฮือนพ่อเฒ่า ไปติดเหรียญในผนังว่าใกล้ๆ ห้องเขาเจ้าลุงป้าโอน ใกล้ๆ ห้องบ่าวตาถามกับบ่าวเหม็นนั่นเด้ ตอนเขาเจ้านอนตอนนั้น แล้วก็ห้องพ่อเฒ่า ห้องแม่เฒ่านอนหาเด้ สากับข่อยนั่นเด้ อยู่ในผนังทางกลาง
คือบ่เห็นซั่น
บ่เห็นได้จังได๋ ข่อยเจ้าเมื่อแล้วข่อยก็หา ข่อยเอา
ตากแดดหน้าก็เริ่มดำเข้าฝ้าอีกพี่น้องเอ้ย จักสิเอาหยังมาทา สิวก็ขึ้นอีก
ข่อยเจ้าค่ะ
น้องไข่มุกโรงเรียนยังไม่เปิดหรอ ยังจ้า ป้าพี่น้องเอ้ย อยากให้ไข่มุกเพิ่นเซ็ง ให้เพิ่นเรียนอยู่ เพราะว่าหยุดเรียนดนแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเท่าใดเดือนแล้ววะ ฮอดบ่ 2-3 เดือนประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก่อนสงกรานต์เพิ่นปิด เพราะว่าโควิดมา ทีแรกโควิดมาเพิ่นก็ยังเรียนอยู่ แล้วบัดนี้ทางเมืองเพิ่นบอกมาให้สั่งปิดเรียน การเรียน เพราะว่าโควิดระบาด แต่ว่าทางคำม่วนเฮาบ่ค่อยมีคนติดเชื้อ แต่ว่าเพิ่นให้สั่งปิด อยู่เวียงจันทน์ก็ให้ปิด อยู่สะหวันนะเขตก็ปิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดแล้ว น้องๆ ไปไหนแล้วคะ น้องๆ อยู่ข้างนอกจ้าพี่น้อง สาวกุ้งบ่าวถ้ำก็อยู่ข้างนอก แล้วก็มีปะอันเอื้อยไทย อ้ายเพิ่นก็อยู่ข้างนอก พากันเล่นเกม เบิ่งละคร มือถือของไผของมันพี่น้อง ก็เลยแบบปบเข้ามาไลฟ์สดอยู่ในห้อง เพราะว่ามีเสียงก็สิมีอยู่ เสียงเข้ามาแทรกซ้อนอยู่น้อยๆ เพราะว่าเพิ่นก็เปิดดังเติบอะพี่น้อง เฮาแบบบางครั้งเฮาไลฟ์สดเนาะ เฮามีเสียงนั่นนู่นนี่นั่นรบกวน เฮาอยากคุยเป็นการส่วนตัวนะพี่น้อง โอเป้ โอเป้หลับแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างนอก เดี๋ยวสิอุ้มเพิ่นเข้ามานอนข้างในห้อง นอนที่บ้านสาวนุกหมดเลยเหรอคะ จ้า แม่จีด สาวกุ้ง บ่าวถ้ำ ไอตูน ป้าไทย แล้วก็มีน้ำเพชร แล้วก็พี่น้องไข่มุก แล้วก็บ่าวแพน สาวนุกแบบครบทีมแหละ นอนอยู่ในเฮือนสาวนุกหมดเลยเนาะ นอนเต็มอยู่นี่ แต่ว่า
มาแต่ทำอยู่นี่ ค่อยแม่เฒ่า
ฝนตกไหมวันนี้น้องนุก บ้านป้าตก อ๋อ ตกนิดหน่อยจ้า ส่วนใหญ่จะตกเมื่อคืน ตกหนักมากเลย แบบแรงมาก ถือว่าในน้ำนาเยอะอยู่
แม่ เจ้าเชื่อมและไวไฟของปะของ
แม่บ่ได้เชื่อมไวไฟ แม่เติมเน็ตให้แล้วลูก ของน้องแม่เติมเน็ตแล้ว
พอแล้ว ไปไทยเราจังเบิ่งได้เนาะ
ได้อะไรกินกันคะ ทอดไข่ แล้วก็มีแจ่ว บางคนแบบต้มมาม่ากิน แบบมันบ่ได้เป็นเมนูนะพี่น้อง แบบ
ของข้อยเอง
กินแบบเบาๆ ชิวๆ ไปแล้วก็แล้ว แบบเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นอาหารนะ แบบ
ข้อยกินต้มมาม่า
กินกับแบบผู้ลางคนก็จี่หนังจ้ำแจ่ว แบบกินไปทีละคนละคนนะ แบบมันบ่พร้อมเพรียงกัน ก็เลยแบบบ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เลยว่าอ่ะ กินแบบง่ายๆ นะพี่น้อง แบบเป็นเมนูง่ายๆ แต่ก็อบอุ่นอยู่ หลายคนก็ม่วนเนาะพี่น้อง ไปอีกแบบหนึ่ง ก็เลยแบบว่าอ่ะ มาไลฟ์สดเอา เมื่อวานก็ไปลงคลิปทั้งวัน ฝนตกหมดมื้อเลยพี่น้อง แบบก็ฝนตกหมดมื้อเลยเมื่อวานนี่ แบบนอน จักสิเฮ็ดหยัง แบบคันสิถ่ายค่ะ มันก็สินองฝนนะ แบบมันก็บ่คัก ถ้าว่าถ่ายอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาไคแน่เนาะพี่น้อง เป็นเสียงธรรมชาติ มีกบมีเขียดฮ้องออบแอบออบแอบ มันก็ม่วน แต่อยู่เฮือนนี่ติ มันบ่มีกบมีเขียด ส่วนหลายจะมีจิ้งหรีดจิ้งนายแหละพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมลง แต่คิดอยู่จักสิเฮ็ดอิหยัง เห็นแม่จีดเพิ่นอยู่เฮือนเนาะ เพิ่นได้คลิปว่า เอา เพิ่นเฮ็ดคลิปอิหยัง เพิ่นว่า เสียหญ้ามะเขือว่าซั่น โอ้ จักสิเฮ็ดอิหยังพี่น้อง แต่ละมื้อคิด ฝนตกแน่ก็สิไปถ่ายแบบนั้นแบบนี้ พัดย้านเปียกพี่น้อง เปียกก็อยู่ยาก มันมัดอีก ดำนายามฝน โอ้ย ลำบากหลาย ถ้าเถียงฮั้วก็อยู่ก็บ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย อยากซึมไปใจเมื่อไรเนาะ FC เนาะ ทักทายสบายดีคุยกันนะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย คิดถึง FC ก็เลยอยากมาคุยมาลมเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้คุยกันแบบโดนเติบแล้ว ก็หลายมื้อ ก็บ่ถึงกับโดนเนาะพี่น้อง ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้ไลฟ์สด ก็เลยแบบส่วนหลายก็จะเฮ็ดคลิปเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีคลิปเฮาก็ต้องไลฟ์สด บางคน โอ้ย ไปไสน้อ สนุกบ่สบายบ่ ก็สิทักทายถามหาเนาะ บ่เห็น บ่ค่อยเห็นลงคลิป คือบ่เห็นคลิปเนาะ คือบ่ได้เฮ็ดคลิปจั่งซั้นซี้ ก็ FC ก็บางครั้งบางท่านเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดคลิป เพราะว่าฝนตก มันก็มีช่วงฝนแหน่ ช่วงบ่ฝนแหน่ ก็เลยแบบเห็นบ่าวแพนเพิ่นก็ถ่ายแบบรวมๆ รวมๆ มันก็สิซ้ำกันเนาะ ในว่าช่องบ่าวแพนกับสาวนุกก็แบบ เอ้า เป็นหยังมันคืออยู่ในที่เดียวกัน แบบเพิ่นถ่ายแล้วก็เลยบ่ถ่าย ให้เพิ่นแบบนี้นะ ถ้าว่าสาวนุ๊กถ่ายเพิ่นก็บ่ถ่าย ถ้าว่าเพิ่นถ่าย สาวนุ๊กลกกล้าเพิ่นก็ต้องไปถ่ายไถนา ดำนาไปแบบซี้พี่น้อง สำหรับคลิปดำนาสาวนุ๊กก็มีคลิปเดียว ส่วนหลายบ่าวแพนเพิ่นถ่าย เลยให้เพิ่น เพราะว่าอีกอย่างเพิ่นก็ช่องน้อย เฮาก็บ่ได้ใหญ่ดอก แต่ว่าคนติดตามก็หลายกว่าเพิ่นอยู่ ก็เลยให้เพิ่นพยายาม เพราะว่าเดือนก่อนๆ นี่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายวันเนี่ย หลีห่างเหินก็ไปหลายมื้อ เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดนำธุระเพิ่น อันนี้ก็เลยให้เพิ่นตั้งมุกตั้งใจเฮ็ดคลิปหาเงินช่วยกันละบัดนี้พี่น้อง ได้ส่ำใดก็เนาะ ตื่มกันผู้เล็กผู้น้อยก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน บ่ถึงขั้นได้หลายดอกจ้ะพี่น้อง คลิปนี้มาฮอดนี่ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊ก บ่าวแพนคนขยัน แม่จี้พ่อแอ ฝากค่ายลุงนภาสาวเซโนด้วยเด้อจ้าพี่น้อง ลาไปก่อน กราบสบายดี บ๊ายบายจ้า